สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสะเดาหวาน แม่เวีย นี่สะเดาหวานเคยนี่ นี่ จิ้มกับไตไพร นี่แม่เวียมือไตไพรกับกลุกลุนี่จะไงก็อบตรุบเลยนี่ โอ้ ตึงหมดเสราะ <laughs> แล้วเราอยู่กับจับกลางกำลังจอง โอ้ ตึงหมดเสราะ <laughs> จับกลางจองแด แม่เวียนี่ เดือเดือเจาะเป <laughs> ขึ้นจับกลางเดือเดือเจาะเปเลยนี่สวยตะมุตะมิ นี่ค่ะ สะเดาหวาน ที่โครงการมีต้นสะเดาเยอะมากเลย สองสามต้นนี่ออกดอกเต็มเลย ดูสิ นี่ค่ะแม่ น่ากินมากเลย สะเดาหวาน ជ្រក់ตั้งแต่ปลาย มันละวิ่งหนันแตะเลยนี่ สะเดาหวาน เดี๋ยวจะจิ้มแล้วทานให้ดูเนี่ย โอ้ อร่อย น่ากินด้วยเนี่ย Very good, very delicious อร่อยมากเลย มันละวิ่งหนันแตะเลยสะเดานี้ นี่ที่เขาเรียกสะเดาหวาน ถ้าทานไปมันจะรู้สึกจ๊อดๆ ใช่ สะเดาหวานจะรู้สึกจ๊อดๆ นี่ค่ะ โครงการพาราดีแกรนด์แลนด์นะคะ ตรงนี้ขึ้นแปดหลังค่ะ แปดหลัง เหลือล็อกเดียวจะหมดแล้วนะคะ รีบมาดูมาชมนะคะ นี่ค่ะ ใกล้ดูโฮมตลาดไอคิว ศาลากลาง ลงจากถนนสี่เลนนิดเดียว อยู่หลังโรงงานฟาร์มเฮาส์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ นี่ค่ะ เส้นเลี่ยงเมืองตรงนี้เองค่ะ อร่อยมากเลย สะเดาหวาน กินยังไงนะแม่เวีย อร่อยจริง ไม่ขมไม่อะไรเลยอะ ธรรมดาหนูกิน ល្វីងល្វីងมาเด้อ เนี่ย so good.